ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันบาสเกตบอลของลีก เอ็น บี เอ ประจำฤดูกาลปี สองพันยี่สิบสี่ ความรู้สึกหลังจบเป็นไงบ้างครับ สนุกหรือน่าเบื่อยังไง ทีมที่เชียร์ไปได้ไกลถึงไหน รางวัลที่ประกาศเหมาะสมหรือเปล่า หรือผู้เล่นที่เชียร์ฝีมือดูดีแบบที่เราคาดไว้ไหม ลองมาแชร์ความคิดเห็นกัน สำหรับผมนี่น่าจะเป็นฤดูกาลที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยดูบาสมา ผมหมายถึงว่าเท่าที่เคยดูสดไม่นับรวมที่ตามดูย้อนหลังนะครับ ซึ่งได้พูดเช่นนี้ก็เพราะว่าปีนี้เกินคาดสำหรับผมมากเลยทีเดียว และมันเกิดมาจาก สอง หัวข้อหลักๆ ข้อแรกอย่างที่เห็นว่า Boston Celtics คว้าแชมป์สมัยที่ สิบแปด ของแฟรนไชส์ได้แถมยังเป็นแชมป์นับตั้งแต่ยุค Big Three ปี สองพันแปด เมื่อปีก่อนผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับสาเหตุที่ผมเชียร์ Boston Celtics ไป เพื่อบอกให้คนดูที่ดูคลิปช่องผมว่า เออ ผมเชียร์ Boston Celtics นะ จนบัดนี้บอกได้คำเดียวว่าอิ่มอกอิ่มใจ ในที่สุดก็กลับมาคว้าแชมป์ได้สักที หลังจากที่ถูกสบประมาทไว้เยอะ ว่าทีมชุดนี้คว้าแชมป์ไม่ได้หรอก ซึ่งตรงนี้ผมขอพูดสั้นๆแล้วกันนะครับ ไม่ได้ขิงหรือว่าอะไรนะ แต่สำหรับกองแช่งเซลติก ปีนี้บอสตันคว้าแชมป์นะครับ เป็นแชมป์สมัยที่ สิบแปด แล้วด้วย มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของลีกอีกต่างหาก ผมว่าการเสริมตัวเล่นของเซลติกในปีนี้ดีจริงๆ ตอนแรกผมไม่เห็นด้วยกับการที่ทีมปล่อยตัวมาคัสสมาร์ท เพราะว่าผมชอบสมาร์ทเป็นการส่วนตัว แล้วพอปล่อยไปผมจะเชียร์ใครล่ะทีนี้ แต่แล้วก็มีตัวละครที่ผมคาดไม่ถึง จานจูฮอลิเดย์เข้าร่วมทัพกับบอสตันเซลติกเฉยเลย แถมยังเสริมตัวปอซิงกิสเข้ามาอีก เอาล่ะทีนี้ผมยิ้มเลย ผมลุ้นยังไงเซลติกก็มีโอกาสคว้าแชมป์สูง ผมว่าถ้าแพ้ยังไงก็มาแพ้รอบชิง แต่จนแล้วจนรอดพวกเขาก็แบกทีมจนสามารถคว้าแชมป์ได้ และทำให้ผมใจชื้นขึ้นมาใหม่ ว่าถ้าทีมไม่แตกซะก่อน และองค์ประกอบทีมยังครบแล้วก็ พวกเขาก็น่าจะมีสิทธิ์ที่จะคว้าแชมป์เพิ่มได้อีกในอนาคต และอย่างที่สองกับความผิดคาดที่เกินคาดหวังสำหรับทีมที่ผมรักอย่าง Minnesota Timberwolves ที่ว่ามาอย่างนั้นเพราะหมาป่ามาไกลเหลือเกินปีนี้ ปกติการดูบาสของผม แต่ละฤดูกาลจะเริ่มต้นด้วยการเชียร์ Timberwolves และจบลงด้วยการเชียร์ Boston Celtics ในรอบ Playoff เพราะอะไรนะเหรอ เพราะที่ผ่านมา Timberwolves ไม่เคยไปไกลกว่ารอบที่หนึ่งของ Playoff เลย หรือส่วนใหญ่พวกเขาก็ไม่ได้เข้า Playoff ด้วยซ้ำ ซึ่งนั่นทำให้ผมไม่ได้คิดอะไรมาก เข้ารอบก็ดี ไม่เข้ารอบก็ไม่เป็นไร จนกระทั่งอยู่ดีๆ หมาป่าก็ชนะฟินิกซ์ซัน สี่ต่อศูนย์ ซะอย่างนั้น จนได้เข้ามาเจอกับแชมป์เก่าอย่างเดนเวอร์นักเก็ต และก็เหมือนเดิม ผมถอดใจ เพราะผมไม่คิดว่าพวกเขาจะเอาชนะได้ จนกระทั่งเห็นผลชนะ สองศูนย์ ผมนี่ใจชื้นขึ้นมาเลย เอาละเว้ยหมาป่าจะขย้ำแชมป์เก่า สี่ศูนย์ แต่แล้วเรื่องตลกก็ดันเกิดขึ้น แชมป์เก่ากลับมาชนะ สาม เกมติด จนผมถอดใจอีกรอบ เออ มาไกลขนาดนี้ก็โอเคแล้ว แต่แล้วมันก็พลิกอีกรอบหมาป่าดันกลับมาในเกมที่หก และเกมที่เจ็ด จนทะลุเข้าสู่รอบชิงสาย นี่มันบ้าไปแล้ว จากที่ไม่คิดว่าจะเกินรอบแรก ตอนนี้ผ่านมาถึงรอบชิงสายซะอย่างนั้น ซึ่งก็อย่างที่เห็นแมฟเวริกส์ตบทีวูฟร่วงในรอบชิงสาย ซึ่งถ้าถามว่าผมเสียดายไหม แน่นอนผมเสียดาย เพราะอีกรอบเดียวก็จะไปถึงรอบชิงแล้วอะแต่ถ้าถามว่าเสียใจไหม ผมไม่เสียใจเลย ผมไม่ได้คาดหวังตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ผมดีใจด้วยซ้ำที่พวกเขาเข้ามาถึงรอบนี้ ผมได้เห็นความสำเร็จของทีมที่เริ่มเป็นชิ้นเป็นอัน ทั้งการที่พวกเขาเอาชนะทีมใหญ่ๆ ผู้เล่นชนะหลายรางวัลในปีนี้ ไอ้หนูแอนที่เริ่มขึ้นมาเป็นหัวเรือหลัก อาจจะดีบ้างแย่บ้าง แต่โดยรวมผมก็ว่าโอเคนะ ยี่สิบสอง ปีได้ขนาดนี้ผมก็พอใจละ ในอนาคตผมมองว่าพวกเขาจะไปไกลได้กว่านี้ และหวังว่าสักวันหนึ่งพวกเขาคงจะคว้าแชมป์แรกของประวัติศาสตร์ทีมได้สำเร็จ ปิดฤดูกาลแล้วเราคงจะต้องเหงาไปอีกสักพักใหญ่ๆ ซึ่งถ้าไม่มีอะไรดูก็ย้อนกลับไปดูไฮไลท์เก่าๆกันได้ หรือไม่งั้นก็เปิดคลิปเก่าๆของผมดูได้นะครับ อาจจะดีบ้างแย่บ้าง อย่างน้อยก็ช่วยแก้เหงาได้บ้างมั้ง หวังว่าคลิปของผมจะช่วยฆ่าเวลาระหว่างก่อนเปิดฤดูกาลที่กำลังจะมาถึง ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปละ สวัสดีครับ